เพราะว่าตรีโกณเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่จะต้องเกี่ยวข้องกับมุมอยู่ตลอดเวลานะ แล้วค่าของมุมที่เราคุ้นเคยเนี่ยจะมีหน่วยเป็นองศา แต่พอเป็นตรีโกณในม ห้าเนี่ยมุมที่เราใช้เนี่ยจะมีหน่วยเป็นเรเดียน แล้วทีเนี้ยเราจะมาทำความรู้จักกับมุมเรเดียนกันก่อน และมุมเรเดียนเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับส่วนประกอบอยู่สองส่วนนะ ก็คือส่วนโค้งที่รองรับมุมกับความยาวของรัศมี ค่าของมุมเรเดียนเนี่ยเราก็จะหาได้จากความยาวส่วนโค้งที่รองรับมุม A หารด้วยความยาวของรัศมี R แล้วถ้าเราสนใจมุมที่ครบหนึ่งรอบเนี่ยมันก็จะกลายเป็นวงกลม วงกลมก็จะมีมุมอยู่ สามร้อยหกสิบ องศา แต่ในเรื่องเนี้ยเราจะมาดูกันว่าหนึ่งวงกลมเนี่ยจะมีมุมกี่เรเดียน อันดับแรกเราก็มาดูนิยามของมุมเรเดียนก่อน ความยาวของส่วนโค้งที่รองรับมุมก็คือเส้นนี้มันคือเส้นอะไรเอ่ย มันคือเส้นรอบวง เส้นรอบวงมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ สอง พาย r ดังนั้นเนี่ย สอง พาย r ก็คือค่าตำแหน่งของ A เราก็แทนค่าลงในสูตรของเขา เราก็จะเป็น สอง พาย r ตรงนี้ก็คือความยาวส่วนโค้งที่รองรับมุมถูกไหม แล้วก็หารด้วยรัศมี แล้วก็จะเป็นหน่วยที่เป็นเรเดียนละ ทีนี้เราก็ตัดรัศมีทิ้งไป เราก็สรุปและในหนึ่งรอบเนี่ยมุมที่เป็นเรเดียนจะมีค่าเท่ากับ สอง พายเรเดียน ซึ่ง สอง พายเรเดียนเนี่ยก็เทียบได้กับ สามร้อยหกสิบ องศา ถ้าเราย้าย สอง ไปหาร สามร้อยหกสิบ องศา เราก็ได้ความสัมพันธ์อีกอันหนึ่งก็คือพายเรเดียนจะเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา แล้วเมื่อก่อนเนี่ยเมื่อเราเห็นพายเนี่ยเราจะนึกถึงวงกลม แล้วก็เราจะบอกว่าพายเท่ากับ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด หรือ สามจุดหนึ่งสี่ ถูกป่ะ แต่พอมันมาเป็นเรื่องตรีโกณม ห้าเนี่ยพายของเราที่เห็นเนี่ยมันจะเป็นพายเรเดียน แล้วพายเรเดียนของเราจะมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา มันจะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างมุมที่เป็นเรเดียนกับมุมที่เป็นองศา แล้วถ้าเราหารพายทั้งสองฝั่ง จะเกิดอะไรขึ้น ดังนั้นพายกับพายก็ตัดกันไป ก็จะเหลือ หนึ่ง เรเดียน เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาส่วนพาย เมื่อกี้เราหารด้วยพายทั้งสองฝั่งถูกไหมอ่าทีนี้เราเปลี่ยนบ้าง ถ้าเราหารด้วย หนึ่งร้อยแปดสิบ ทั้งสองฝั่งล่ะ ถ้าหาร หนึ่งร้อยแปดสิบ ทั้งสองฝั่ง ฝั่งองศา มันก็จะกลายเป็น หนึ่ง องศา หนึ่ง องศาของเราจะเท่ากับพายส่วนด้วย หนึ่งร้อยแปดสิบ เรเดียน ลักษณะนี้ก็จะเป็นความสัมพันธ์ในการเปลี่ยนหน่วยระหว่างเรเดียนเป็นองศากับองศาเป็นเรเดียนนะ ทีนี้หลักการจำของเราคือถ้าของเดิมเนี่ยเป็นเรเดียน แล้วเราอยากจะเป็นองศา เราเป็นเรเดียนอยู่นะ เราอยากจะเป็นองศาเนาะ เราเอา หนึ่งร้อยแปดสิบ องศามาเลย เราอยากจะเป็นองศาเอา หนึ่งร้อยแปดสิบ องศามา แล้วหารด้วยของเดิมที่เขาเป็นอยู่ก็คือหารด้วยพายเรเดียน แล้วถ้าของเดิมเราเป็นองศาอยู่ แล้วเราอยากจะไปเป็นเรเดียน เพราะเราอยากจะเป็นเรเดียนให้เอาพายเรเดียนมา แล้วหารด้วยของเดิมของเขาก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เดี๋ยวเราจะไปทำตัวอย่างของการเปลี่ยนหน่วยเรเดียนกับองศากับองศากลายเป็นเรเดียน